เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าทาง เอ็ม อี เอ ค่ะอาสาพัฒนาศาสนสถานนะคะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็มีการออกหน่วยบริการชุมชนค่ะณวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหารค่ะ
พัฒน์เจียมเศรษฐ์ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือ เอ็ม อี เอ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจิตอาสาพระราชทานและพนักงานอาสาร่วมจัดกิจกรรม เอ็ม อี เอ อาสาพัฒนาศาสนสถานเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและออกหน่วยบริการชุมชนณวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหารแขวงบางจากเขตพระโขนงกรุงเทพมหานครกิจกรรมครั้งนี้เป็นการน้อมนำแนวพระปฐมบรมราชโองการสืบสานรักษาและต่อยอดอันสะท้อนถึงพระราชปณิธานในการทรงงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยการเจริญรอยตามแนวพระราชดำริบวรซึ่งเป็นแนวทางการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งด้วยหลักการมีส่วนร่วมของบ้านวัดและโรงเรียนอีกทั้งเพื่อแสดงความจงรักภักดีและร่วมทำความดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยพนักงานจิตอาสาพระราชทานและพนักงานที่มีจิตสาธารณะ เอ็ม อี เอ ร่วมกันตรวจสอบบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าโดยเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าที่ชำรุดตัดแต่งกิ่งไม้ใกล้สายไฟฟ้าปรับปรุงสายไฟฟ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมีความปลอดภัยรวมถึงทำความสะอาดบริเวณวัด
กิจกรรมในวันนี้เราก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์นะครับทำความสะอาดบริเวณวัดนะครับแล้วก็ใช้ความเชี่ยวชาญของเราในเรื่องของการดูแลระบบไฟฟ้าภายในวัดนะครับเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าทำความสะอาดโคมไฟฟ้าต่างๆนะครับจัดระเบียบสายสื่อสารนะครับตัดต้นไม้ที่กิ่งอาจจะแผ่ออกไปแล้วใหญ่เกินไปนะครับเพื่อให้ความเป็นระเบียบซึ่งนอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังมีกิจกรรมในเรื่องของการให้ทุนการศึกษากับสามเณรและก็นักเรียนของโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นการดำเนินกิจกรรมที่สอดคล้องตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งได้ทรงใช้คำว่าบวรนะครับซึ่งหมายถึงบ้านวัดและโรงเรียนที่จะเป็นความร่วมมือของทั้งสามภาคส่วนที่จะสร้างให้เกิดความเข้มแข็งของชุมชนครับ
ทางวัดก็ได้เล็งเห็นประโยชน์นะเพราะว่าทางการไฟฟ้าได้มอบทุนการศึกษา ให้แก่เด็กนักเรียนได้ถวายทุนการศึกษาให้แก่สามเณร และที่สำคัญเป็นการดูแลพระอารามหรือว่าวัดวชิรธรรมสาธิตแห่งนี้เป็นพระอารามหลวง ดูแลทั้งด้าน ไฟฟ้าหลอดไฟสายไฟตัดแต่งต้นไม้ให้อันนี้เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าหลายปีมานี้ไม่ค่อยมีหน่วยงานไหนที่มาดูแลทางด้านนี้นะเพราะว่านี่เป็นงานเฉพาะกิจที่การไฟฟ้าโดยเฉพาะทางวัดก็ต้องขออนุโมทนาที่การไฟฟ้านครหลวงได้เล็งเห็นประโยชน์
ทั้งนี้ เอ็ม อี เอ ได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดวชิรธรรมสาธิตและสามเณรรวมทั้งสิ้น ห้าสิบหก ทุน
ค่ะถือเป็นโครงการดีๆนะคะบวรย่อมาจากบ้านวัดและโรงเรียนถ้าสามส่วนนี้เข้มแข็งสังคมไทยย่อมเข้มแข็งนะคะและนี่คือทั้งหมดของย่อโลกเศรษฐกิจที่มีมาฝากกันค่ะส่วนตอนนี้ดิฉันแอนทวีรัตน์จิรดิลกลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณแอนทวีรัตน์ด้วยนะครับ มาต่อกันที่กิจกรรมดีๆ ที่จัดขึ้นที่ True Digital Park นะครับ กับกิจกรรม